ก็สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนด้วยนะผมอยู่กับผมนีโม่นะครับผมก็วันนี้เราจะมาเล่นToby's HOSPITAL นะครับผม ก็คือไอ แมพ obby ที่แบบมีคุณหมอสุดเถื่อนนะครับผม นะครับตอนนี้เราก็อยู่กับคุณดอรี่อีกเช่นเคยนะครับผมคนนี้คุณดอรี่ก็จะมาเล่นแมพ obby กับเราด้วยนะครับอันดับแรกเราก็ เสียงแบบ เสียงโคตรบิวนะครับผมตอนนี้เราจะต้องหากุญแจนะผมต้องบอกว่าหากุญแจเพื่อ ออกจากสถานที่ปีศาจนี้นะครับ
มันเล่นใครเล่นมันหรือว่ายังไง
ปะ น่าจะเล่นใครเล่นมันนะ
อ๋อแล้วเขาจะรู้ได้ไง
แต่ว่า ตามมา
Find the key
เราต้องหากุญแจนะครับผมไฟคี โอเคผมว่ากุญแจน่าจะอยู่ห้องนี้ป่าวะนี่ไง
ไหนอะ
นี่ไงอันเริ่มเลยเนี่ย
มันจะเหยียบยังไงแล้ว
Oh no the dog the doctor อุ้ยมันไอหมอมาไล่ผมครับทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยหมอมาไล่หยิบแล้ววิ่งดิหยิบแล้ววิ่ง
เฮ้ย เฮ้ยมันหยิบไปไม่ได้หยิบยังไง
หยิบแล้ววิ่ง กดคลิกกดคลิกที่กดคลิกกดคลิกตรงกุญแจตอนนี้หมอมาไล่อยู่ช่วยด้วย
เอาไม่ใช่หยิบก็ ก็คลิกแล้วเนี่ย
ช่วยด้วย ช่วยด้วยได้กุญแจมายัง
เอ้าได้แล้วอีเหี้ยทำยังไงล่ะทีเนี้ยน่ากลัวเธอน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวกลัวน่ากลัวน่ากลัวแล้วเนี่ย
เฮ้ย ไปทางไหนอะ ไปทางไหนอะ
เธอช่วยด้วยไปทางไหนเนี่ย
ตอนนี้ หาทางออก เอากุญแจไข
Escape the doctor
ประตู exit อะเข้ามา
Oh my god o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 h my god
โอเคมันไปแล้วเข้าประตูนี้โอเค
กลัว ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย
อ้าวไปทางไหนอะ
เขาว่าตรงไป แล้วก็ทางนี้ แล้วก็โดดลงไป
โห
โอ้โหมาแล้ว
เหี้ย บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
บ่อน้ำพระบิดาเปล่า ครับผมพระบิดา นี่เป็นบ่อน้ำพระบิดา เฮ้ย
ว้า ยากแก
บ่อน้ำพระบิดานะ
โอ้โหเธอเลิกเล่นเถอะเขาไม่ได้ละอี
มา
obby อย่างเงี้ยเขาตกแน่นั่นไง
ก็เดินเดินค่อยๆเดินค่อยกระดึบกระดึบไปแหละ
โอ้ยเขาแบบมาเล่น obby อย่างงี้ทีไรเขาตายทุกทีเลยอ่ะ
ต้องนึกว่ามันเป็นอันใหญ่อะ
จะนึกได้ยังไงก็ตรงหน้ามันเป็นอันแรก
ค่อย นึกว่ามันเป็นท่อใหญ่
บ้าปะเนี่ย
เฮ้ย ทำไมมันปิววะ
นั่นนั่นนั่นคนสอนไปก่อนแล้วหนึ่ง
เฮ้ยอยู่ดีมันก็ปิวอ่ะต้องรีบเดินนะ
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวอ่ะคนสอนพูดเยอะไง
ไม่เกี่ยว
พูดเยอะจัด
อยู่มันก็เอ็นอะ
ไม่มันไม่ได้ขยับเลยคนสอนพูดเยอะจัดเอง
โอเค เหรอ
อ้าวเธอเขาโผล่มาอีก
ผมว่าเหมือนกัน ห้องน้ำด่วนอุ้ยห้องน้ำสะอาดอยู่นะ เดี๋ยวนะถ้าเราไปข้างนอกอะเดี๋ยวเราจะ
อะไรอ่ะ
เธอต้องเข้าใจอย่างหนึ่งเธอเห็นท่อด้านบนใช่ไหม
ไม่เห็น
เราจะต้องเดิน ไม่เราจะต้องเดินไปทางขวา นี่ไง เราหมอมาแล้วเราต้องเดินไปทางขวาเพื่อเราต้องล่อมันอะ มันจะเดินไอ้เชี่ยมันเดินทะลุโต๊ะอะทุกคน
ทำยังไง
โอ้ยผมโดนมันจับโดนมันจับ มันต้องเปิดมันต้อง
เธอเขาทำไม่เป็นเธอเขาทำไม่เป็น
กดสวิตช์สีแดงก่อนอะ
กดไม่เป็น ช่วยด้วย ช่วย มันกดยากมาก
โอเค เราต้อง
มันแทบยากมาก
โอ้กดได้แล้ว กดได้แล้ว
มันแทบยากมาก ช่วยด้วย
แล้วก็ ขึ้นมาบนนี้
กดแล้วแต่โดนจับอ่ะกดได้แล้วแต่โดนจับอ่ะช่วยด้วย
แต่ว่าเนี่ยต่อมาขึ้นมาตรงท่อเลยเพราะว่ามันน่าจะแบบ
แล้วเขาจะตายไหมอ่ะ
กด ไม่ตายมาตรงท่อเลย ซ้ายมือ ขึ้นมาซ้ายมือไปขวา
มันจะไปลงท่อได้ยังไง
ซ้ายมือท่อมันอยู่ซ้ายมือเองเดินออกประตูมาซ้ายมือ
มันจะไปเอ้า
เอาลื่นเหยียบกล้วย
เอ้า
เหยียบกล้วยอีก
เอ้า เขาจะไปตรงซ้ายมือ
เฮ้ยไม่ใช่ซ้ายมือไม่ใช่ซ้ายมือไม่ใช่ซ้ายมือเดินมาตรงอุ้ยลื่น
อะไรเธอพูดอะไรของเธอเนี่ยเขางงไปหมดแล้ว
ลื่นลื่นลื่นเดี๋ยวเดินตามมาเดี๋ยวเดินตามมาเดินตามมา เอานะ อยู่ไหนอะ
โอ้ยโดนจับอ่ะ อะไรทำไมไม่รอเราไหนบอกว่าไปด้วยกันนะ
ก็มันเข้ามาแล้วเนี่ยมันเข้ามาแล้วเนี่ย เชี่ย
เขาไม่เห็นเธอ
อยู่หลังเธอเนี่ย เธอเห็นซ้ายมือ ซ้ายมือเห็นท่อใช่ไหม ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป โอเคได้แล้ว
โอ้ยได้แล้วปีนได้แล้ว
ค่อยกระโดดแล้วกัน
มันจะวิ่งตามมาอยู่ไหมมันจะอะ
ไม่มันไม่ตาม
เธอเขาตกอ่ะช่วยด้วย
ตกก็ขึ้นใหม่นะครับอย่ารออย่ารอ โอเคมันไปแล้ว ตอนนี้
อ๋อ
เดี๋ยวเรารอคุณดอรี่สักแป๊บนะครับ
แป๊บนึงได้ไหมแป๊บนึงได้ไหม
โอเคเราจะให้เวลา 10วิเดี๋ยวเราจะไปเลยนะผมหนึ่ง
เฮ้ยเอา เธอมันวิ่งมาจับเขาในห้องน้ำได้อย่างนี้เลยกะ
ใช่ ใช่มันเริ่มเลยถ้าเกิดอ่ะ
เอาเหรอ
ต้องรีบวิ่งมา
ไปหาละ ไปหาละ
เร็วเร็วเร็ว
โอ้ เย็ดเคโอ้ตายตาย เฮ้ยเธอไปยังเนี่ย
ก็อยู่นี่ไงอยู่หน้าท่อเนี่ย ไป
โอเครอดละกว่าจะรอด
ครับผม ตัวนี้ก็
โอ้ย
ที่เก็บศพเฮ้ยเจอแล้ว
ไฟเวปเปิล ไหนอาวุธ
คืออะไรอ่ะ ขวาน
รู้เขาก็มีขวาน
ต้องเอาไปฟันตัวที่อยู่ข้างนอกแน่เลยวะมาแล้ว ซอมบี้หวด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 ตายหมดตายหมด
เธอออกไปตั้งแต่เมื่อไหร่ เธอมันจะกัดเขาตาย
กดตีดิตีมันดิตีไม่ดิไม่ก็หนีถ้าไม่งั้นก็หนี
ตีแล้วตีแล้วตีแล้ว
ไม่งั้นก็หนีไม่งั้นก็หนี
หนีหนีแล้วเธอแล้วเขาจะหนีได้ยังไง
เดินหนีไง ตีกดตีรัวๆก็ตายแล้ว มาตรงนี้ก็ระวังกับดักด้วยนะ กับดักดักควาย ว่ามันทำอะไรผมได้หรอก
เธอไม่ลองลงท่อนี้ไปอ่ะเผื่อมันจะไปโผล่อีกโลก
อุ้ยกับดักดักควายโดนเองไอ้เหี้ยกูเป็นควาย
เออ
โดนกับดักเองเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหเร็วมาก
กับดักน่ากลัวมาก เธอมายัง
ลิฟ เอานี่อยู่นี่อยู่นี่ ลงไปข้างล่างน่าจะมีลาวานะ เฮ้ย ลูกศร
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย
ลูกศรลูกศร
เฮ้ย
ธรรมดาชิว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  ชิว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 ตรงนี้ก็กระโดดข้ามชิว
เฮ้ย
สับคันโยกก่อนสับทำไมวะ ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
เพื่อ
ไม่รู้เหมือนกัน วิไต่เชือก
ไปทางไหนอ่ะ
ไปแล้ว ไต่เชือก
โอ้โห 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 เจออย่างนี้ทีไรนะเขาตายทุกทีนั่น
เอ้ย เชือกยังไม่พอนะแม่งมีมีดด้วยมีมีดแกว่งด้วย
ไม่ทันขาดคำ
ระวังมีดนะดูจังหวะดีๆแล้วแบบเดินมา
โอ้ยเธอ มันยากมากมันยากเกินไปอ่ะ
เออ เดินมาดิเดินจังหวะ เดินมา โอเค
หายใจไม่ออก
ต
เธอมัน้ยังไม่หมดอีกอะ
องดูมุมดีๆนะ ถึงครึ่งทางเราวิ่งเลยถ้ามีดมันไปแล้วอะวิ่ง
ไม่เอาอย่าพึ่งเอ้า
ก็ไม่วิ่งแล้วก็เมื่อกี้มีดอยู่ตรงหัวแล้ว
อุ้ยโดนสาบหัวโดนสาบซะด้วย
เดี๋ยวเราจะไปรอ ตรง นี้เลยแล้วกัน
เอ้าเธอเขาโดนมีดสับแก
1 hour later.
เฮ้ย
มา
ตายแล้ว
ตรงนี้ก็
เขาไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยไปทางไหนอ่ะ
ขวาร้ายซ้ายดีน่าจะไปทางซ้าย ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันมีอุปสรรคเหมือนกันนะ
เธอเขาตาย
เฮ้ยซ้ายไม่ใช่อ่ะมีคนถูกขังอยู่ข้างใน
อ๋อเหรอ
เอื้อตายเหมือนกัน
ทางละ
น่าจะไปทางขวานะ
เออทางขวาก็มีคนถูกขังเธอ แต่มาถูกอะไรทางขวาอะ
ไม่เป็นไร นี่ไงมันมีลูกศรบอก เฮ้ยระวังมีด โอเค โรงพยาบาลอะไรวะเนี่ยแม่งมีห้องใต้ดินแบบเป็นปราสาท
เออโรงพยาบาลเถื่อนชัดๆไม่มีโรงพยาบาลที่ไหนโอ้โห
ดูดิ
โอ้โหโรงพยาบาลที่ไหนเป็นอย่างนี้
โคตรเถื่อน เฮ้ยหมอมาแล้ว โอ้แล้วเป็นมุมมองนี้ด้วยวิ่งหนี
เยี่ยเธอ เธอทำยังไง
มันถือขวานวิ่งไล่อ่ะมันเป็นเหมือนแบบเรื่องไอ้นั้นเลยอ่ะ เรื่องอะไรวะ
เออมันน่ากลัว
โรงแรมอ่ะโรงแรม บุกรุกอ่ะ
ไม่มันเหมือนเล่นอันนั้นเลยอ่ะไอเนี่ยดออะ
เหรอ
เออ ที่วิ่ง
มันเหมือนเรื่อง
หลบตู้อ่ะ นี่คือรอดอย่างนี้
ตอนแล้ว
ทำไมมันยังเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งอยู่เลยอ่ะ
ปรับดิปรับซูมเข้าซูมออก
โอเคโอเค
โอเคไม้ตรงนี้น่าจะหักมั้ง ไม่หักเหรอเราต้องหยิบแผ่นไม้ไปด้วยปะ ไม่ต้องเหรอ
หยิบไปทำไมล่ะ
เดินไปใช่ไหม ก็เห็นมันเป็นทางอีกโอเคขึ้นมาได้ไป We have to push โอ้ยมีเลเซอร์ครับผมตอนนี้ แต่ว่าน่าจะชิวๆเอื้อไอ้เหี้ยชิวๆกูตาย
คิวแปลว่าอ้าว
อ้าว โอ้มันไปทางนั้นไม่ได้มันต้องเพราะว่ามันกระโดดทางนั้นไม่ได้เราต้องกระโดดฝั่งนี้เพราะทางนั้นเลเซอร์มันจะโดนตัดหัวไม่ใช่มาทางนี้ดิ
ทำยังไงอ่ะ
โอเค
อ้าว เธอหลอกเขา
ก็
คนรักกันเขาไม่หลอกกันหรอกเนอะ
กระโดดดีๆ ก็กระโดดดีๆ เลเซอร์ จะว่าจุดนี้
แล้วเธอไปทางนั้นทำไม
ไปเปิดสวิตช์
แล้วเขาต้องไปเปิดอีกไหม
เปิดสิ
ไม่ไปละตามเธอดีกว่า
สวิตช์ด้านบน
เป็นไงข้ามขั้นตอนงงอะดิ เอ้า
ก็ต้องไปเปิดอยู่ดีแหละ <laughs> เพราะว่าประตูมันยังไม่เปิดเฮ้ยมันมีผู้ป่วยเป็นบ้า
อ้าวทำยังไงอะ
ก็กดไง
เธอไปเปิดสวิตช์แล้วเขาเปิดไม่ได้อะ
กดจิ้มไง
จิ้มแล้วมันจิ้มไม่ได้อะ
กดจิ้มกันดีกดจิ้มไม่ใช่เอาชิปล็อกจิ้มนะ
เธอเขาจิ้มไม่ได้ ทำไมอะ
ก็เธอไม่ยังไม่ได้ไปกดสวิตช์แรกปะ
ใช่
เออ ไปกดสวิตช์แรกสิ มากดทำไมสวิตช์สอง
อ้าวเออเขาได้ยังไง
ไปรีบกด
โหมันยากอ่ะ
ไปเร็วๆ
มันยากแอ่ โอ้ย ยากปะล่ำปะเหลือเนอะโอ้
พูดภาษาอะไรอ่ะไม่เข้าใจครับผม ไป
อะไรคือวันมอ ต้องไปกดอีกอันหนึ่งใช่ไหม
เหลืออีกอันหนึ่งไงใช่
โอ้โห
ก็อันที่รัดมันไง บอกแล้วอย่ารัดขั้นตอน
ก็เขามันขั้นเทพไงเธอก็รู้
ไปก่อนแล้วกันทั้งนั้น ไม่ใจ
อ้าวเออมาเล่นด้วยกันแล้วก็ทิ้งกันจะอี้
รออยู่ รออยู่รออยู่รออยู่เร็วๆ
โอ้ยเธอเขาต้องไปกดใหม่ไหมเนี่ยเขาตายอ่ะ
ไม่ต้อง
1 hour later.
เฮ้ยเหนื่อยว่ะ
เพราะอันนี้เราก็รอร่วม 30ปี
ทำไมเธอชอบชวนเขาเล่น obby วะมันยากอ่ะ
อันนี้ก็รอร่วม30ปีแล้ว
มันยากอ่ะ
ก็พอให้เล่น อีกอันหนึ่งก็บอกว่าไม่เอาไม่ได้ใช้ทักษะงง
อะไร โอ้ยมันก็เกินไปอันนั้นน่ะ
ค่ะ อุ้ยระวัง ผู้ป่วยเดินชนนะ
อุ้ย อุ้ย
โดนผู้ป่วยจับไอ้เหี้ย เอาใหม่
อุ้ยโดนจับ
ต้องเดินดีๆ ดู pattern มันเดินเป็น pattern มันเดินเป็น pattern ง่ายอยู่ พวกนี้มันเดินเป็น pattern เราอ่าน pattern มันเราก็น่าจะเดินง่ายๆ ไอ้เหี้ย
มองไม่ค่อยเห็นนะเธอ
โดน ใช่มันมืดอะดิ เลยมองยาก
ปัญหาคือมันเขามองไม่เห็นอะ
ต้องอย่าพยายามเดินใกล้มันอะเดินหนีห่างมันเลย โอเคโอเคโอเค
เธอเขามองไม่เห็นนะ
มาถึงตรงนี้แล้ว
1 hour later.
เธอเขามาแล้วเธออยู่ไหน
นี่อยู่นี่ อันนี้ต้องกระโดดรัวๆนะ เพราะว่ามันเป็นลม มันจะเดินยากเราต้องกระโดดรัวๆ
โอ้ ฮะ
ไปแล้ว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 
มันยากอะ
1 hour later.
มา ตรงนี้ก็เปิดสวิตช์แล้วก็ ใช้สูตร step เดิม อุ้ยไอ้เชี่ยกับตกโอ้ยเชี่ยตกจนได้เอาไม่เลย
ยากอะ
เฮ้ย
ยากแอะ
เอ้ ยว่าจะไปโหด จริงๆ
เกือบโหดแล้วเหมือนกันเนี่ย
ใช้ step กดกระโดดรัวๆเนี่ยใช้ได้ผลเสมอ
โอ้ ยากอะ
เดี๋ยวเราจะรอคุณดอรี่สักครู่นะครับผมประมาณ1ชั่วโมงนะผมกว่าเขาจะผ่านนะ
1 hour later.
ไปนะครับก็กว่าจะมานะครับใช้เวลาประมาณ20ปีได้นะเมื่อกี้ ผม time skip นะครับผม
เกินเวอร์เวอร์
20ปีจริงอย่างเงี้ยรอโคตรนานอ่ะเล่น3ทุ่มผมตอนนี้ประมาณเที่ยงคืนผมก็เพิ่งผ่าน
โอ้ย อือหือ
<laughs> ระวังโดน
โอ้ตกเอาตกน้ำก็คือขิดเหรอเขานึกว่ามันตกน้ำได้มันเรื่องปกติ
ระวังโดน ไม่ได้
โอ้ยมันก็แค่น้ำเปล่าปะ
เฮ้ยมันเป็นสควิตเกมว่ะ มานี่ดิ
สควิดเกมเลย
อาจจะเป็นซ้ายขวาขวาขวา
เอา เธอเขาตกน้ำ
เดี๋ยวเรารอคุณดอลลี่อีกประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับผม
เฮ้ยอย่าโม้มันไม่ถึงขนาดนั้น
มันไม่ใช่ทางขวามันเป็นทางซ้าย
โอ๊ย
ขวาซ้ายปะ ขวา ซ้าย แล้วก็ขวาขวาป่ะ
เฮ้ย
ขวาเฮ้ย ทางซ้าย
<laughs>
แล้วก็ทางนี้ จำได้ใช่ไหม
จำไม่ได้
อุ้ยไหล
อุ้ยเอ้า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 
เอื้อ
เกินเกินเกินไป
สไลด์ วิอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เป็นใบพัดอ่ะตกไปน่าจะขิดนะ
ไม่คิดหรอกแค่เจ็บนิดหน่อย
เอาโดดลงไปดูดิ
เอ้าไม่โดดเองแล้ว
อันนี้
วะ นี่ไงโดดลงไปละไม่เห็นตายเลยไม่เห็นตายเลยมั่วละ
ไม่มีอี เรียบร้อย
ไม่ขิดไม่ขิด
โอเคตรงนี้เดี๋ยวเรารอคุณดอลลี่ตรงนี้แล้วกันนะครับผมเขากำลังขึ้นมา ด้วยทักษะที่มีอยู่
โอ๊ยไม่ต้องใช้ทักษะขนาดนั้นหรอกเก่งอยู่แล้ว
เอาลองดิมาดิเดินมาดิเดี๋ยวล่วงแล้วกัน
แล้วว่าแต่นีโมอยู่ไหนเอ่ย
นี่ไง เนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวล่วงแล้วกัน
ไม่เห็น โอ๊ย ธรรมดา
เอาขึ้นมาดิ
ก็เดี๋ยวดี
เอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ย
แค่นี้ทำคุยแค่นี้ทำคุย
เฮ้ย ตัวเป็นอะไรไม่รู้ตัวอยู่ดีตัวก็ลอย
แค่นี้ทำคุย
เฮ้ยเมาส์หล่อนหรือว่าอะไร
มันเป็นอย่างนั้นแหละมันบั๊ก
เฮ้ย เหรอเฮ้ยไอ้เหี้ยกูตกเดี๋ยวตัวไปตาย
อืม ฮู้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  ยืนส่องจากด้านบนก่อนมองคนเบื้องบนด้วยอยู่ข้างบนเป็นยังไงแหงนคอขึ้นมาดูสิ มันเป็นอย่างนี้แหละ
เอาจริงละ
ดูไว้
ไหน เห็นเลย
ก็อยู่นี่ไง
ตามไป เมื่อกี้มันเหมือนจะบั๊กเฉยๆหรอก
โอ้ยเขาก็บั๊กแต่เขาประคับประคองมาได้ใจไม่ถึงกันดีเราอะ
มา ไม่รู้ว่าหลังประตูนี้จะมีตัวเชี่ยวอะไรอยู่หรือเปล่า อุ้ย
นั่นไง นั่นไง
เดี๋ยวรอก่อนรอลูกดำผ่านไปก่อน ไป ไป เป็นคนคิดไวทำไว
เฮ้ ย
เฮ้ยทันว่ะทันว่ะทันว่ะ รออีกลูกก่อน ไป ฮึบโอ้โหโอ้โหไม่ทันเฮียอุ้ยเลเซอร์
อุ้ย
เฮ้ยห้องนี้มันเป็นห้องอะไรก็ไม่รู้อ่ะเหมือนเป็นห้องผ่าตัดอ่ะ
มันเป็นห้องเอาไว้ทรมานเธอไงคนหัวโล้นอย่างเธอต้องโดนดี
ไม่โดนนะผม ปิดสวิตช์มาปิดสวิตช์
คนหัวโล้นอย่างเธอต้องโดนดิ
เดี๋ยวเอาตัวอวตารเธอไปตัดผมมั้ง นี่โลนเหมือนกัน
ไม
เฮ้ย
่
อย่าบอกนะว่าจะผ่านแล้วเราต้องเอาโบสก้ายิงมันอะ
Defeat the boss
เฮ้ยมันมาแล้วอุ้ย ยิงอู้เพลงมันเพลงมันเพลงมัน
Beat the boss นะจ๊ะ เฮ้ย
เพลงมันเพลงมัน
เฮ้ย
มาดิมาดิ ยืนตรงกล่องกันดีสุดแล้วเราก็มองทั่วๆหันเล็งอะ
เฮ้ยเอ้าเธอเขายิงมันไม่โดนอ่ะ
อย่ามันมาเข้าใกล้ โอ้เหลือครึ่งหลอดว่ะ
โอ๊ย
easy บอกเลยว่า easy มาก เฮ้ยเล็งไม่โดน
เธอเขายิง ไม่โดน
เล็งดิเล็งเล็งมันดีๆ
เฮ้ย
เปิด shift lock อะแล้วก็เล็งมันจะยิงง่าย
คลิปล็อกคืออะไร
ตั้งค่าแล้วก็ shift lock on
บอสมันเยอะเกินไป
โอ้ยชนะแล้วครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายอะไรรอก่อน
รออยู่เนี่ย <laughs> เดินทำอะไรวะเนี่ย
เออรอก่อน
Hospital เฮ้ยมันขึ้นไปบนนั้นได้ไงออกมาน่าจะไปเอาของมาเดี๋ยวไปเอาของมาเล่นก่อน Congratulations นะครับ ผมคืออันดับหนึ่งของ เฮ้ยหัวหาย
ชนะแล้ว Congratulations you have defeated Toby and have escaped the
หัวหาย หัวหายหัวหายเหมือนกันไม่ได้ใส่กางเกงด้วยอ่ะทุกคนดูดิ
for
ไม่ได้ใส่กางเกงหัวก็หาย
เธออยู่ไหนเนี่ย
มือน้ำแข็งด้วยวะ
Congrats you beat the obby
ยิงปืน <laughs> ยิงปืนใส่แม่งเลย
เฮ้ยทำไมหน้าจอโดนเลอะ
นี่ไง <laughs>
อ๋อทำไมหน้าจอเขามันเลอะ
ก็ยิงปืนใส่ไงนี่ไง
เอ้าแล้วจะยิงใส่ทำเพื่อ ถ้าไม่หยุดนะถ้าไม่หยุดนะ
ลองยิงใส่ก็ดี ถ้าไม่หยุดทำไม
เขาจะโกรธ
โดนปืนไงเปล่า โอเคครับก็วันนี้ก็จบ
เธอหยุดยิงเขามองไม่เห็นอะไรเลย
วันนี้ ก็จบไปแล้วนะผมสำหรับแบบ obby ผมเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย บ๊ายบายคนดูด้วยดิ
บาย